สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมมาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เด็กน้อยตัวน้อยๆมาเสียงดีแท้ ลูกเอื้อนลูกหยังคือมาร้องดีแท้ นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็น้องปลาทูน้อยครับน้องซีแกมครับพี่น้องนะครับอ่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับอ่าทาง เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็บอกให้น้องอุ๋งอุ๋งอิ๋งนะครับ รีวิวน้องซีแกมให้แน่น้องซีแกมเป็นแบบใด จันบาพี่น้องนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็พูดแบบซี่ครับพี่น้องนะครับบอกว่าน้องซีแกมเป็นเด็กน้อยที่น่าฮักนะครับแล้วก็เป็นเด็กน้อยที่เก่งเก่งเรื่องการร้องการรำนะครับ แล้วก็บอกว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยชอบน้องซีแกม ทางด้านหมอลำสันพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าเสียงน้องเนี่ยไปทางหมอลำนะครับถ้าร้องหมอลำนี่รับรอง ปังแน่ๆนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกอีกว่าน้องเนี่ย ยังน้อยอยู่นะครับ ยังพัฒนาได้อีกไกลประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับโอ้ยแม่นอีหลีครับพี่น้องนะครับ ถึกใจอีหลีครับถึกใจ เอฟ ซี ทั่วประเทศเลยครับพี่น้องนะครับ ก็คือเสียงน้องเนี่ยสามารถเอื้อนได้ครับพี่น้องนะครับแล้วก็ไปทางหมอลำสุดๆนะครับ อ่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ยืนยันแบบแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับถึกใจ เอฟ ซี อีหลีครับหลังจากน้องพูดแบบซี่ครับมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับหลายคนหลายท่านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่นซั่นน้องน้องเอื้อนแล้วก็น้องร้องเพลงดีพร้อมนะครับถ้าร้องหมอลำนี่ แฮ่งสิดีกว่าเก่าซั่นพี่น้องนะครับแม่นอีหลีครับพี่น้องนะครับหลังจากนั้นก็ อ่าบอสบิ๊กนะครับเพิ่นก็ได้เปิด อ่า วงหมอลำวงใหม่ครับพี่น้องนะครับโตเกียวนครศิลป์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับเหมาะเจาะกันอีหลีครับพี่น้องนะครับต้องลุ้นกันว่าน้องซีแกมนี่ ซีร้องหมอลำคือน้องอุ๋งอิ๋งเว้าอีหลีบ่นะครับแล้วก็ร้องได้ดีจริงหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็คอยชมคอยฟังเด้อนะครับทุกท่านครับผมนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็เจ๋งคือกันครับทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ย่องนะครับเก่งทั้งสองคนนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็เก่งน้องซีแกมก็เก่งถ้าสองคนนี้ ได้ขึ้นเวทีร่วมกันนะครับรับรองปังแน่ๆสันพี่น้องนะครับ หรือว่าสองคนนี้ได้ร้องเพลงหรือว่าออกซิงเกิลร่วมกันเนี่ย ยังไงก็ดังสันพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ บอกมาแบบซี่นะครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับทุกท่านมีความคิดคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับผมนะครับ ฝากให้กำลังใจน้องซีแกมน้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนครับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่สวัสดีครับ